ดิฉันเด็กหญิงธมน สายศรีแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมาจากโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ค่ะ วันนี้จะมาท่องบทอาขยานบทหลักในบทนิราศภูเขาทอง ประพันธ์โดยพระสุนทรโวหารค่ะ มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเรอยู่เอกา ถึงเกร็ดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล่าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนหอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งขัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย โอสามัญผันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าเพิ่งคิด ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา และบทบทเลือกในบทอย่าเห็นกงจักรว่าเป็นดอกบัว ประพันธ์โดยพระยาอุปกิตศิลปสารค่ะ อย่านิยมสิ่งร้ายชอบ ชมชั่ว เห็นสนุกทุกข์ถึงตัว จึงรู้ กงจักว่าดอกบัว บอกรักเร็วแห่ จักพัดเสียนร้องอู จึงรู้ผิดตน อย่านิยมสิ่งทุกข์ เห็นสนุกกลับทุกข์ทน กงจักว่าบัวจน จักพัดตนจึงรู้ตัว ว่าโอเรานี้ชั่ว ชอบกรรมชั่วนา เป็นอักตัญญูธรรมโทษไว้ ดอกบัวยั่วเนตรดำนึกชอบ บัวกลับเป็นจักได้ ดังนี้กรรมสนอง ว่าโอตัวเรานั้นเป็นอักตัญญูมัวมอง ดอกบัวยั่วจิตจอง บัวผิดปองเป็นจักไปนะคะ